เอ่อคนป่วยคนป่วย คนป่วย คนป่วยครับคนป่วย ช่วยทำตัวให้ให้เหมือนคนป่วยหน่อยสิครับ
มีญาติ
เอ่อญาติญาติ
ญาติ
ญาติคนป่วยครับ
ญาติครับ
ทีนี้ดูดิต้อยล่อยยืน
ใช่ต้อยๆจะยืนไวกว่าอีกจะเดินไป พัฒนาการก็ได้ตามว่า
คนป่วยครับ คนป่วย <laughs> ท่าทางมันไม่เหมือนคนป่วยเลยอ่ะ
ฮะ
<laughs> อ้าวอ้าว ตกลงใครป่วยกันแน่เนี่ย
ลุยแลอาการหนักกว่านะ
ไอ้คอกคอกแคกแคก ญาติ ญาติรู้สึกอาการหนักกว่าผู้ป่วยอีกนะครับเนี่ย